ปรากฏการณ์ที่สำคัญเป็นอย่างมากในทางโหราศาสตร์ไทยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี 2566 นี้ คือการย้ายราศีของดาวมฤตยู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งภัยอาเพศ ที่โคจรทับลัคนาของชาวราศีเมษมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 7 ปี สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษ เกณฑ์ชะตาในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี 2566 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ กดติดตามช่องของอาจารย์ณกรไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยในช่วงต่างๆ แบบนี้ ในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี 2566 ถือว่ามีพระเคราะห์ถึง 6 ดวงที่ทำการโคจรย้ายราศี และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือดาวมฤตยู ที่โคจรทับลัคนามาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 7 ปี ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษประสบพบเจอกับเคราะห์ภัยในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียเงินทอง การสูญเสียของรักหรือคนรัก การพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่ การประสบพบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุต่างๆ นานา บางคนก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความอีกด้วย การตกงาน การเปลี่ยนงานใหม่แบบกระทันหัน การผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นสัญลักษณ์ของภัยอาเพศที่โคจรทับลัคนาอยู่ การย้ายราศีออกของดาวมฤตยูนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 มีนาคม เวลา 21:44 น.เป็นต้นไป และจะไม่กลับมาทับลัคนาของชาวราศีเมษอีกเลย จนกระทั่งอีก 77 ปีข้างหน้า และก่อนที่ดาวมฤตยูจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเพียง 7 วันเท่านั้น ก็คือในวันที่ 1 มีนาคม ปี 2566 เวลา 7:39 น.ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีเมษก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะหมายถึงเรื่องของโชคลาภเป็นเรือนของพระราหูได้ตำแหน่งดาวคู่มิตรอีกด้วย ในขณะที่พระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์ที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดยตรง ก็กำลังโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคกุมอยู่ที่ลัคนาของชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมจากการโคจรของพระเคราะห์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถือว่าดาวมฤตยูที่เป็นตัวแทนแห่งภัยอาเพศหลุดออกจากลัคนาในขณะที่ดวงดาวแห่งโชคลาภก็โคจรทับลัคนาอยู่ ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นแห่งการที่ดวงชะตาจะเปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ อีกทางหนึ่ง ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษก็กำลังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค และปรเกษตรในคราวเดียวกัน อยู่ในเรือนกระดุมพระหมายถึงเรื่องการเงินหรือรายได้ เป็นการโคจรตั้งรับการย้ายราศีของดาวมฤตยูมากุมกัน ปรากฏการณ์นี้จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและทรัพย์สินของชาวลัคนาราศีเมษทั้งสองด้าน ในลักษณะที่จะบังเกิดมีโชคลาภขึ้น ในฐานะที่ดาวอังคารเป็นตำแหน่งราชาโชค แต่โชคลาภที่ได้มานั้นนะครับจำเป็นจะต้องถูกแบ่งออกไป หรือมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่รอคอยอยู่ ในฐานะที่ดาวอังคารก็เป็นตำแหน่งปรเกษตร แปลว่าถูกแบ่งออกไปเป็นส่วนๆ อีกทั้งนอกจากดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการสูญเสียอีกด้วย เมื่อโคจรอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดี ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลัน หรือมีโอกาสจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ระยะเวลาที่ดาวอังคารกับดาวมฤตยูส่งผลเสียกับดวงชะตานี้ ก็เกิดขึ้นเพียงแค่ประมาณ 4 วันเท่านั้น คือตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม ถึงวันที่ 12 มีนาคมที่ดาวพระเคราะห์ทั้งคู่โคจรกุมกันอยู่ หลังจากวันที่ 12 มีนาคมเวลา 20:06 น.เป็นต้นไป ดาวประจำตัวคือดาวอังคารก็จะได้ทำการฉีกตัวย้ายราศีออกจากการกุมกับดาวมฤตยูแล้ว การย้ายราศีของดาวอังคารในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเข้าสู่เรือนสหัชชะ หมายถึงเรื่องของการพบเจอกับสังคมใหม่ๆ หรือการได้ผูกสัมพันธ์กับกัลยาณมิตรที่ดี และณเรือนที่ดาวอังคารโคจรสถิตอยู่นี้เอง ถือว่าเป็นเรือนของดาวพุธ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเดือน คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ดาวพุธก็ยังคงโคจรอยู่ในเรือนลาภะ เป็นการกุมอยู่กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ที่เพิ่งทำการโคจรย้ายราศีเข้ามากุมอยู่กับดาวพุธแบบหมาดๆเลยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม หลังจากที่โคจรอยู่ในเรือนกัมมะมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 2 ปีครึ่ง และก็แน่นอนครับเมื่อดาวเสาร์เข้าสู่เรือนลาภะแบบนี้ ก็จะอยู่ในเรือนลาภะไปอีกประมาณ 2 ปีครึ่งเช่นกัน เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภในระยะยาว ถือว่าเป็นโชคลาภที่เกิดจากผลบุญครั้งเก่าก่อนในอดีตที่เคยทำไว้นะครับ และอีกความหมายหนึ่งของเรือนกัมมะก็จะหมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ที่จะส่งเสริมให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษประสบพบเจอกับโชคลาภและความสำเร็จ ในวันที่ดาวเสาร์ทำการโคจรเข้าสู่เรือนลาภะนี้ ได้มาเจอกับดาวพุธซึ่งกุมกันแล้วในทางโหราศาสตร์ไทย เรียกความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นพระเคราะห์คู่สมพล แปลว่ายิ่งจะเสริมกำลังซึ่งกันและกัน ดาวพุธนี้เองถือว่าเป็นตัวแทนของการใช้คำพูด การเจรจา การสื่อสาร การผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เมื่อโคจรอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ถือว่าโชคลาภจะเกิดขึ้นจากการใช้คำพูดหรือที่เรียกว่าปากจะพารวย ชาวลัคนาราศีเมษที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การค้าการขายการเจรจา ก็ถือว่าจะได้รับคุณประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในเรือนแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษก็ยังพบว่ามีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ หมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โคจรกุมกันอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งถือว่าความสัมพันธ์นี้เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุไฟ เมื่อดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาชีพ โคจรมากุมอยู่กับดวงดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่แบบนี้ คล้องจองกับการที่ดาวเสาร์โคจรเปลี่ยนราศี ก็ยิ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพหน้าที่การงาน หรือมีข่าวดีที่จะเข้ามาในชีวิต ทำให้การงานมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มรายได้ขึ้นจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำหรือรายได้พิเศษก็ตามที จนกระทั่งในวันที่ 11 มีนาคม ดาวพุธก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีในเวลา 02:10 น.เข้าสู่เรือนวินาศหมายถึงเรื่องของการสนับสนุน หรือเป็นการผลักดันดวงชะตาให้ก้าวไปข้างหน้า สาเหตุก็เพราะได้โคจรไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดี ที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีกำลังมีความเข้มแข็ง ซึ่งดาวพฤหัสบดีครุเทพนี้ก็ถือว่าเป็นสุภเคราะห์อันดับหนึ่งที่จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าอย่างชัดเจน แต่การโคจรของดาวพุธในลักษณะนี้นะครับ จะมีผลเสียติดมาอยู่บ้างในลักษณะที่จะต้องระมัดระวังศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัว สาเหตุก็เพราะดาวพุธส่วนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู เมื่อโคจรอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าปกปิดซ่อนเร้นไม่เปิดเผยตัวเอง ฉะนั้นนะครับให้ระมัดระวังคนคอยนินทาให้ร้าย ใส่ความหรือคอยหักหลัง และการย้ายราศีของดาวพุธในครั้งนี้ก็ยังถือว่าไปกุมอยู่กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งหมายถึงเรื่องของเพศตรงข้าม หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจอีกด้วย การถูกโจมตีโดยศัตรูที่ไร้ตัวตน ก็จะมีผลกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องการเงิน หรือชีวิตรักของชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่ครองหรือคนรัก ก็ให้ระมัดระวังการกระทบกระเทือนครั้งนี้ จะส่งผลกับหุ้นส่วนทางธุรกิจ แต่ที่แน่ๆถือว่ามีผลกระทบกระเทือนในด้านที่เสียเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และอีกทั้งในช่วงที่ดาวการเงินโคจรกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนอริแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการให้คนอื่นหยิบยืมหรือกู้เงินอีกด้วย การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาหรือการทำเอกสารต่างๆ ก็ควรจะมีความละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษ เพราะถ้าไม่รู้จักระแวดระวังแล้วนะครับ หลังจากนั้นดาวการเงินก็จะได้ทำการโคจรเข้าสู่ตำแหน่งปรเกษตร แปลว่าความงอนแง่นคลอนแคลนไม่มั่นคงหรือมีปัญหา ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม เวลา 9:20 น.เป็นต้นไป ถึงแม้ว่าจะเป็นการโคจรไปกุมอยู่กับพระราหูซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดยตรง แต่ด้วยกำลังของพระราหูที่เป็นพระเคราะห์ธาตุลม ร่วมกับพระเกตุที่กำลังโคจรเล็งอยู่ในภพตรงกันข้าม ก็จะทำให้เกิดความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือผลประโยชน์ที่ได้มาได้ นอกจากดาวศุกร์ที่ทำการโคจรย้ายราศีนี้ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้ว ยังหมายถึงเรื่องของความรักอีกด้วย ในยามที่ดวงดาวแห่งความรักโคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร แปลว่าความงอนแง่นคลอนแคลนไม่มั่นคง จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกมีความห่างเหิน ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจกับคนรัก แต่ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายของปักแรกแล้วนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคม ก็ยังถือว่าดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งที่ดี คือเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศ แปลว่าเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุน support ชีวิตให้กันและกันได้อยู่ นี่ก็เป็นความหมายในด้านที่ดีของเรือนวินาศนะครับ แต่ในยามที่ดาวแห่งความรักโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ก็จะมีส่วนเสียที่จะต้องระมัดระวังติดมาด้วย จะมีสถานการณ์บางอย่างที่จำเป็นจะต้องปิดบังข้อมูลบางอย่าง ซึ่งไม่อยากจะให้คู่ครองรู้ โดยหลังจากที่ดาวศุกร์ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 15 มีนาคมแล้ว ถือว่าเข้าสู่ตำแหน่งปรเกษตร กุมอยู่กับลัคนาของชาวราศีเมษ จะทำให้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของเสน่ห์เมตตามหานิยม ขับกำลังแห่งลัคนาของชาวราศีเมษ ทำให้มีเสน่ห์เป็นพิเศษ คนที่กำลังโสดไร้คู่นะครับ ควรจะระมัดระวังดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาในชีวิต ตัดขาดจากสถานภาพเดิมๆ อย่างมีความชัดเจนแล้วหรือยัง เพราะดาวแห่งความรักที่โคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร มีโอกาสเป็นอย่างมากที่คนที่มีคู่ครองหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว จะเข้ามาในชีวิต หรือที่เรียกว่าเป็นคู่ของคนอื่นนั่นเอง เป็นระยะเวลาที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของรักซ้อนด้วย คนที่กำลังโสดนะครับ จึงไม่ใช่เป็นช่วงระยะเวลาที่จะตัดสินใจคบกับใครเป็นเรื่องเป็นราว ให้ดูลักษณะนิสัยใจคอกันไปก่อน ในส่วนที่ดีก็ถือว่ายังเป็นช่วงระยะที่จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามอยู่อย่างเนืองๆนะครับ เพราะว่าดาวแห่งความรักโคจรอยู่กับพระราหูที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภไปอีกเป็นระยะเวลาพอสมควรเลยทีเดียว ปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่ดาวศุกร์ทำการโคจรย้ายราศีก็คือดาวอาทิตย์นั่นเอง ที่ทำการโคจรย้ายราศีจากเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภตั้งแต่เวลา 8:30 น.เข้าสู่เรือนวินาศ ดาวอาทิตย์ก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงเรื่องของบุตรหลาน เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนวินาศสำหรับคนที่มีคู่ครองแต่งงานแล้ว อยากจะมีบุตรมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ประมาณวันที่ 15 มีนาคม นับไปข้างหน้าอีกประมาณ 1 เดือน ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสจะสมหวัง แต่คู่ไหนที่ยังไม่พร้อมนะครับ ก็ควรจะระมัดระวังหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีด้วย เพราะเรือนวินาศที่ดาวอาทิตย์โคจรไปสถิตอยู่นั้น หมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน สรุปภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ถือว่ามีปรากฏการณ์ที่สำคัญเป็นอย่างมาก ในเดือนมีนาคมช่วงปักแรกนี้เอง ที่ดาวมฤตยูทำการโคจรหลุดออกจากการทับลัคนา ในขณะที่ดาวเสาร์ก็ทำการโคจรย้ายเข้าสู่เรือนลาภะหมายถึงโชคลาภเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา ในช่วงนี้นะครับ อาจารย์อยากจะแนะนำให้ทำบุญที่มีความสัมพันธ์กับพระเสาร์เพื่อเป็นการเสริมกำลังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือความสำเร็จในชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษด้วยการทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคหรือถวายอุปกรณ์เครื่องมือการทำความสะอาดให้กับองค์กรการกุศลหรือให้กับวัดวาอาราม หรือถ้าใครที่มีความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของทุนทรัพย์อยู่พอสมควร ก็สามารถใช้วิธีการบริจาคโลงศพหรือผ้าห่อศพ หรือจะเป็นการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 10 รูป หรือเป็นการถวายสังฆทานจำนวน 10 ชุด ซึ่งเป็นกำลังของพระเสาร์นั่นเอง
ส่วนสำหรับวัตถุมงคลที่จะมาเสริมกำลังของพระเสาร์ตามหลักความเชื่อในทางโหราศาสตร์ไทยก็ได้แก่รัตนชาติสีดำในที่นี้อาจารย์ขอแนะนำสะเก็ดดาวซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าได้รับการพิสูจน์แล้วจากวิทยาศาสตร์ว่าเกิดจากการพุ่งชนของอุกกาบาตกับผิวโลกแล้วทำให้วัตถุธาตุโดยรอบเกิดการหลอมละลายกระเด็นกระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแล้วร่วงหล่นกลับลงมายังพื้นผิวโลกกลายเป็นสะเก็ดดาว รัตนชาติแต่ละชนิดแต่ละสีก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่จะรับแรงสั่นสะเทือนจากพระเคราะห์แต่ละดวงซึ่งสะเก็ดดาวนี่เองนอกจากจะเป็นตัวแทนของพระเสาร์หรือดาวเสาร์ที่ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 1 มีนาคมนี้แล้วยังถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไปในหลากหลายวัฒนธรรมทั้งซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออก มีความเชื่อว่าคนที่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของแล้วจะบังเกิดเป็นสิริมงคลและดึงดูดโชคลาภเข้าหาตัวอีกทั้งยังป้องกันอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำพลังลบหรือสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกจากตัวได้อีกด้วยความเชื่อในพลังและคุณสมบัติของสะเก็ดดาวรวมกระทั่งถึงวิธีการใช้สามารถเข้าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในคำอธิบายใต้คลิปซึ่งสะเก็ดดาวที่ได้จากอาจารย์ณกรนี้ถือว่าเป็นของแท้ 100% นะครับใครที่สนใจจะเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ
และในส่วนคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีอื่นๆในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคม อาจารย์ก็จะได้ทยอยทำและลงในช่องของอาจารย์ณกร สามารถเข้าเลือกรับชมราศีของตนเองหรือคนที่คุณรักในช่องของอาจารย์ณกรหรือจะเลือกกดจากรูปภาพ playlist ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ